สวัสดีค่ะ ตอนนี้โบอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่โบจะมาทำ vlog นะคะเนาะ วันนี้นะคะจะมาดูว่าการหากระเป๋าแบรนด์เนมที่ตอบโจทย์สายมูเขานะคะจะจะทำยังไงกันบ้างมีเกณฑ์อะไรในการเลือกบ้างนะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ความพิเศษของวันนี้นะคะ เป็นการมาไอคอนสยามของโบในครั้งแรกเลยนะคะ โอ้ไม่รู้จะเดินไปทางไหนก่อนเลย ก็เดี๋ยวไปเจอเพื่อนที่ Prada ก่อนเลยนะคะ ค่ะ วันนี้คุณกิฟต์นะคะ จะมาหากระเป๋าตังค์เพื่อเปลี่ยนเพื่อเสริมดวงนะคะเกณฑ์ในการเลือกมีอะไรบ้าง
อ่าก็ต้องเลือกสีให้ถูกกับวันของเรานะคะ
เออ
แล้วก็ในใน
ซึ่งของเธอคือสีอะไร
คือแต่ละสีเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงแต่ละเรื่องอย่างเช่นวันศุกร์เนี่ย
อืม อืม เออ
อ่าดิฉันเกิดวันศุกร์
เหมือนกันเลย
อยากได้อ่ากระเป๋าสีชมพูกับหรือหรือโอรสเนี่ยจะสำหรับโชคลาภแต่ถ้าเป็นเงินทองเนี่ยก็ต้องเป็นสีเขียว
เออ อืม เออ
แต่ถ้าเป็นเรื่องอ่าสุขภาพก็จะเป็นสีแดง
โอเค
อ่า
แล้วสำหรับเธอนี่คือจะเน้นเรื่องอะไรคะ
อ๋อก็ต้องเน้นโชคลาภอะค่ะแต่เพราะว่าการที่โชคลาภเนี่ยแสดงว่าเราเวลาเราทำอะไรก็จะมีโชคเข้ามาเงินก็จะเข้ามาด้วยไงคะ
โชคลาภใช่ไหม เออฮะ โชคลาภคือทุกอย่างเนาะ ก็คือในเรื่องของการงงการเงินอะไรอย่างนี้โอเค
ใช่ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยเกี่ยวก็คือโชคความโชคดีอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
แสดงว่าโจทย์วันนี้ก็คือจะต้องหากระเป๋าตังค์สีชมพูถูกปะ
ชมพูหรือโอรสค่ะ
โอเค เพื่อเสริมโชคลาภนะคะ
ได้
อ่ะ แล้วตอนนี้ยี่ห้ออะไรที่เอ่อเข้ามาใน
ได้
list บ้างคะ ก็คือจะมี
ก็ จะมีกุชชี่ซีลีนแล้วก็
เออ
Prada ค่ะ
โอเค กุชชี่เป็นไง ได้ไหม
กุชชี่ก็คือจริงๆอะดูในเว็บอะมันมีของต่างประเทศแต่ในไทยอะดันไม่มีสีที่เราอยากจะได้มันเป็นชมพูไม่ไม่ไม่ตรงกับที่เราอยากได้เท่าไหร่
อืม อ๋อ มันเป็นชมพู nude nude เนอะกุชชี่
ใช่มันชมพูนูดเกินมันออกแบบเป็นนูดไปถ้าเทียบกันอ่าไปดูของ
เออ
Celine มาเนี่ย
อืม
คือ Celine จะเป็นชมพูแบบชมพู pink น่ารักเลย
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่ากำลังใช่
shocking pink อย่างงี้
shocking pink เลยตัวของ
โอเค
Prada นี่ก็จะออกชมพูอ่อนๆนิดนึง
อือฮึ
แต่เดี๋ยวก็ก็กำลังตัดสินใจอยู่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูใน Prada กันค่ะ
เริ่มแรกนะคะก็จะเริ่มจากดูทั้งใบสั้นใบยาวนะคะ ก็จะเน้นไปที่โทนชมพูนะคะ ว่าจะเป็นเข้มอ่อน มาสะดุดตาที่ใบสั้นนะคะ สีชมพูอ่อนนะคะ สีนี้น่ารักมากเลยนะคะ ดูลูกคุณหนูมาก ตัวนี้เป็นชมพู shocking pink นะคะ ตัวนี้ดูน่ารักสดใสนะคะ คนละแนวกับตัวเมื่อกี้เนาะ
หรือเปล่าแต่ว่า
เรามาดู Celine กันด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ตอบโจทย์คุณกิฟต์นะคะ
สุขภาพเขามาน้อยมาก
เพราะว่า Celine เขามีช่องใส่บัตร เจ็ด หรือ เก้า นะคะ ในขณะที่คุณกิฟต์มองหาหกหรือแปด
เพราะว่าโจทย์คือจะต้องเป็นสีชมพูอืม
ช่องเท่านั้นนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องสีนะคะ
สายมูอะไรประมาณนี้
โบชอบมากเลยค่ะ เป็นสีชมพูน่ารักมากๆ
เข้าใจได้มีความอ่อน
สดใสมากๆค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ไปดู Prada นะคะ แล้ว Celine มาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าเราจะไปกับตัวไหน นั่นก็คือ Prada ค่ะ โอเค ด้วยเหตุผลอะไรคะคุณกิฟต์
เอ่อด้วยที่รูปลักษณ์สี
อืม อือฮึ อือฮึ
แล้วก็
สุดกับความเป็น
การใช้งานอะไรคุ้มค่าความคุ้มค่ากับราคา
อะฮะ เหมาะกับความเป็นคุณ คุณกิฟต์ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่า Prada เนี่ยอืม
ใช่ค่ะเพราะจริงๆรุ่นเก่าก็ใช้ Prada อยู่
อะฮะ แล้ว Prada จริง ๆ แล้วเขาได้ เอ่อ คลิกดู ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเนาะ
ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เออ แต่ว่า Celine เนี่ย
ซีลินอาจจะ Celine สวยแต่ว่าอาจจะดูแบบชิคๆแนวเด็กวัยรุ่นหน่อย
อืม เด็ก ๆนิดหนึ่งอะฮะ นะคะ โอเค ได้ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่คุณกิฟต์ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาซื้อกันที่นี่เลยค่ะ
วันนี้นะคะโบกับคุณกิฟต์มาที่ Prada Icon สยามนะคะ มาเจอกับ เอส เอ คุณแบงค์ค่ะ บริการดีมากเลยค่ะ หยิบกระเป๋าตังค์ใบนั้นใบนี้นะคะ มาให้เลือกจนจุใจนะคะ พร้อมยังทั้งให้เวลาในการเลือกอีกต่างหากค่ะ เพราะว่าสายมูเขาต้องมีรายละเอียดให้พิจารณานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้การบริการตอบโจทย์สายมูเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ มาดูกันค่ะ ตรงสเปคสายมูแบบคุณกิฟต์ยังไงบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดช่องนะคะครบ
อือฮึ
อันนี้ช่องใส่นับธนบัตรไม่นับ
โจทย์ของคุณกิฟต์นะคะก็คือจะต้องมีช่องใส่บัตรทั้งหมด
โอเคค่ะ
หก หรือ แปด ไม่เกิน
อืม
แล้วก็ต้องมีสีชมพูนะคะ ตอนตัวนี้ก็คือ
ชมพูก็จะช่วยเรื่องโชคลาภที่บอกนะคะชมพูก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภชมพูหรือสีโอรส
เออ ตรงสเปคของคุณกิฟต์เลยค่ะตัวนี้
ใช่ตัวนี้ตรงเลย
มาแล้วค่ะใบใหม่ ส่วนตัวนะคะโบคิดว่า Prada ตอบโจทย์สาวที่กำลังมองหากระเป๋าตังค์สายมูนะคะโดยความที่เขามีหลากหลายสีสันนะคะ แล้วก็ในแต่ละสีเขาก็จะมีโทนเข้มโทนอ่อนให้เลือกด้วยนะคะ ตอบโจทย์สายมูเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ น่าจะเป็นหนึ่งในยี่ห้อที่สาวสายมูควรพิจารณาเลยค่ะ
โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณกิฟต์ ตกลงเราเอาเป็น Prada ตัวนี้นี่เองนะคะเนาะโอเค
ใช่
เป็นสีชมพู
ค่ะ สีชมพูสวย
โอเค
อ่าก็นี่นะคะ
มาในกล่องสีดำเนาะ
มาในกล่องสีดำสวยนะคะ
ทาดา
ดาดาดามจะเป็นตัวนี้นะคะคิ้วสุดๆเลย
คิวมากๆคิวมากๆเข้ากับเล็บเธอเลยอ่ะ
สีชมพู อย่างที่บอกตามเราต้องการตามหาสีชมพูมากเลยนะคะ
เข้ากับเล็บเธอมาก
แล้วก็ตามตำราที่ดิฉันดูไว้ก็คือ
ดิฉันดูเป็นทางการไว้ไปนะคุณกิฟต์
ช่องใส่บัตรนะคะ
นับสิ
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดช่องตามตำราเป๊ะเลยนะคะ
อ่าฮะ โอเค
แล้วก็สีชมพูเรื่องโชคลาภในงานที่เราบอกเราต้องการสีชมพูเพื่อในด้านโชคลาภนะคะ
โอเค
น่ารัก
แฮปปี้ไหมคะคุณกิฟต์
love มากวันนี้ต้องถอยยังไงก็ได้ถอยจริงๆด้วย
เยี่ยมเลยค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ